NBI Nation-Building Institute
แล้วก็โอเควันนี้เรามาว่ากันนะฮะในเรื่องของตัวภาษีนะฮะมันเป็นเคล็ดลับบางตัวที่มันไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็วันนี้ผมจะพูดถึง2เรื่อง ความตายกับเรื่องของภาษีนะฮะ ความตายภาษีอาจจะทำให้คนตายได้ถ้าเผื่อเราไปเครียดกับมันนะฮะแต่ว่าความตายไม่ทำให้ภาษีหายไป นะฮะนั่นหมายถึงก็ยังจองเวรคุณอยู่ก็ยังไงถ้าเผื่อคุณมีรายได้คุณก็ยังต้องเสียภาษีอยู่ นะฮะอันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะฮะคือเราเริ่มต้นที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะงั้นตัวนี้เรามาดูในรูปแบบของการประกอบการนะฮะรูปแบบการประกอบการเนี่ยถ้าเผื่อคุณทำในรูปแบบของบุคคลธรรมดานะฮะก็คือในรูปของบุคคลตัวคุณเองคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนไม่จดทะเบียนนะครับตัวนี้ก็จะมีอยู่อันหนึ่งอีกอันหนึ่งจริงๆมันมีอีกก็คือบุคคล ที่ถึงแก่ความตายในปีภาษีแล้วก็กองมรดกผมถึงได้บอกเขาจองเวรคุณ นะฮะคุณตายเสร็จคุณก็ต้องไปเสียในนามของ นะผู้ นะตายในปีนั้นนะฮะแล้วพออีกปีหนึ่งคุณต้องไปเสียในกองมรดก เห็นไหมฮะ นะฮะวันนี้ผมรอดตัวนี้ว่าผมไม่ได้มีมรดกอะไรนะฮะแต่ท่านที่มีมรดกเขาจองเวรท่านอีกแน่นอนก็คือมันเป็นรายได้ที่ผูกพันกับไอ้ตัวเราไปตลอดนะฮะ จนกระทั่งไปแบ่งมรดกนะครับอันนี้ก็คือในรูปนิติบุคคลก็จะมีห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน นะฮะแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดแล้วก็บริษัทจำกัดมหาชนนะครับวันนี้เราไปที่ในส่วนของตัวอัตราภาษีนะครับถ้าเผื่อเราจะเลือกแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเป็นบุคคลธรรมดามันใช้คำว่าอัตราก้าวหน้านะฮะคือตั้งแต่ นะฮะก็คือ 150,000 แรกเขายกเว้นให้นะครับแล้วก็ตั้งแต่5ล้านขึ้นไปนี่ก็คือ 35% เพราะงั้นถ้าเผื่อใครที่ภาษี 35% ก็จงภูมิใจนะฮะว่ารายได้เราเยอะนะฮะนะผมจะโดนพูดประจำว่าภาษีเขาเสียเยอะ 35% ผมบอกก็เอารายได้ไหมผมเดี๋ยวผมยอมเสีย 35% เองนะครับนะฮะตัวนี้คือตัวสำคัญแล้วก็ในเรื่องของตัวนิติบุคคลเรามี2อัตรานะฮะอัตราที่เป็น SME นะฮะ300,000แรกยกเว้นเหมือนกัน อีก200,000 เอ้ย2.7 ล้านนะฮะ 15% นะตัวนี้ก็คืออีก จาก3ล้านขึ้นไปคือ 20% ถ้าเผื่อเป็นบริษัททั่วไปที่ จดออกมาคือ 20% นะฮะแต่ว่าคำว่า SME เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ คือต้องมีทุนเรียกชำระไม่เกิน5ล้านแล้วก็รายได้ไม่เกิน30ล้าน นะถ้าเผื่อเกินแล้วเกินเลยนะฮะไม่ใช่อีกปีหนึ่งไม่เกินแล้วกลับมาสู่ SME ไม่ได้นะฮะ ตรงนี้เพราะงั้นตัวนี้สำคัญมากนะฮะเขาใช้คำว่าทุนเรียกชำระ เพราะงั้นถ้าเกิดคุณทุนจดทะเบียนของคุณ10 ล้านแต่คุณเรียกชำระแค่ 25% 25% ประมาณ 2.5 หรือ 50% ก็ 5 ล้านก็ยังอยู่ในตรงนี้นะฮะใช้คำว่าทุนเรียกชำระนะครับไม่ใช่ทุนจดทะเบียน นะครับ อันนี้คือผมเปรียบเทียบให้ว่าถ้าเผื่อเป็นกรณีที่คุณมีกำไรเพื่อคำนวณภาษีหรือรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายที่จะคำนวณภาษี3 ล้านบาทนะฮะถ้าเผื่อเป็นบุคคลธรรมดาคุณจะเสียภาษีผมคำนวณตามอัตราก้าวหน้าแล้วนะฮะคือ 665,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น SME 405,000 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทั่วไป ก็คือ 20% คูณ3 ล้านเลยนะครับไม่ได้มียกเว้นตรงไหนก็คือ เสียภาษีอยู่ 600,000 บาทนะครับตัวนี้ นะฮะ คือถ้าเผื่อคุณจะวางแผนในเรื่องของบุคคลธรรมดาต้องดูในเงื่อนไขของค่าใช้จ่ายและ กำไรสุทธินะฮะว่าคุณอยู่วงเล็บไหนนะครับวงเล็บแต่ละวงเล็บเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่ต่างกัน นะถ้าเกิดเป็นเรื่องของเงินลงทุนอย่างเช่นเงินลงทุนคุณลงทุนมาก็มีคนถามผมว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายไหม อันนี้ตอบได้ว่ามันไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็น40วงเล็บ8เนี่ยนะฮะมันจะค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้ 60% นะครับแต่ต้องอยู่ใน list นะฮะ ถ้าเผื่อไม่อยู่ใน list เป็นกิจการที่ไม่ได้อยู่ใน list เขาต้องเสียตามจริงนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะผมไปต่อ อันนี้คือความเหมือนและความแตกต่างของห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนกับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับแล้วก็ตัวบริษัทจำกัด อันนี้สิ่งที่เหมือนกันก็คือบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปสามารถจดเป็น ห้างหุ้นส่วนจดเป็น บริษัทได้นะครับตอนนี้เหมือนกันแล้วนะฮะ ไม่ต้อง7คนไม่ต้อง3คนนะครับจริงๆอ่ะกรมพัฒน์เคยออกมาให้เรา1คนแล้วจดได้ นะฮะแต่มันก็ดูหยาบไปนะฮะ1คนนะฮะเพราะงั้นเขาก็เลยโอเค2คนก็ยังดีนะฮะ แล้วก็การทำบัญชีอะไรเหมือนกันทุกอย่างแต่การใช้ของห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันคือใช้ Tax Audit ได้นะครับในกรณีที่อยู่ในรูปแบบของ SME นะครับแต่ถ้าว่าเป็นกรณีที่เรียกว่าเป็น ไม่อยู่ใน SME ทั้งคู่ใช้ CPA ทั้งคู่นะฮะแต่ผมก็ให้ท่านเลือกเอาถ้าเผื่อวันนี้ท่านจดห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนกับห้างหุ้นส่วนจำกัด ความรับผิดชอบไม่จำกัดนะฮะสำหรับหุ้นส่วนผู้จัดการก็คือจะต้องรับผิดชอบถึงทรัพย์สินส่วนตัว นะครับอันนี้ถ้าเผื่อเป็นบริษัทรับผิดชอบเฉพาะค่าหุ้น ถ้าเผื่อท่านชำระครบแล้วจบแล้วฮะใครจะมาฟ้องเป็นร้อยล้านพันล้านก็ฟ้องบริษัทล้มละลายไป นะครับโอ้โทษทีฮะ นะฮะตัวนี้นะฮะมันก็จะเป็นบริษัทที่ล้มละลายไปถามว่าเกี่ยวพันกับกรรมการไหม นะทุกคนจะถามผมว่าเอาบริษัทล้มละลายแล้วกรรมการทำยังไง อันนี้จะไม่เกี่ยวกับกรรมการใดๆทั้งสิ้นนะฮะเป็นเรื่องของนิติบุคคล นะฮะยกเว้นเรื่องเดียวแบงค์เพราะทำไมแบงค์จะให้กรรมการ ค้ำประกันด้วย นะครับอันนี้จะพัวพันถึงกรรมการแต่ถ้าเผื่อเป็น เจ้าหนี้ทั่วไปให้เขาฟ้องไปเลยฮะ ฟ้องไปเลยฮะเขาจะฟ้องถึงกรรมการไม่ได้เด็ดขาดเขาจะฟ้องแค่ตัวบริษัทเท่านั้น นะครับโอเคครับผมไปต่อนะฮะในเรื่องตรงนี้เลือกเอาฮะ แต่ถ้าบอกเป็นผมแนะนำผมให้จดเป็น บริษัท นะครับแล้วก็หาทางชำระค่าหุ้นให้ครบซะมันจะพ้นนะครับ ตัวนี้ ทำไมมันกลับอีก เดี๋ยวก่อนนะ เวลายิ่งน้อยอยู่ก็ยิ่ง <laughs> การจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยหลายคนถามมาเมื่อจดบริษัทแล้วจดภาษีมูลค่าเพิ่มเลยหรือไม่ อันนี้ผมให้ข้อสังเกตว่าถ้าเผื่อรายได้ไม่เกิน 1.8 ล้านคุณยังไม่ต้องจดก็ได้ นะแต่ปัญหาเวลาคุณจดแล้วเวลาคุณไปคิดแวตลูกค้าจะคิดประจำว่าคุณคิดขึ้นราคา ก็ต้องอธิบายลูกค้าเข้าใจว่าไอ้ 7% ตัวนี้คุณมีสิทธิ์ไปขอคืนได้นะครับตัวนี้คือตัวสำคัญแล้วก็ ในเรื่องของถ้าเผื่อกรณีที่เริ่มจดแล้วเราเห็นว่ามีภาษีซื้อเยอะอย่างเช่นมีการก่อสร้างอาคารมีการซื้อเครื่องจักรขนาดใหญ่ผมแนะนำให้จดเลย ต่างกันนะฮะถ้าเผื่อมันเป็นกิจการที่ไม่มีอะไรเลยคุณรอให้รายได้ถึง1.8 ล้านแล้วก็คุยกับลูกค้าตอนที่แวตมานะฮะแล้วก็ในกรณีที่เรียกว่ามันกรณีที่ มันมีค่าใช้จ่ายในการเริ่มก่อสร้างเยอะมีแวตซื้อเยอะ นะฮะเพราะงั้นคุณก็จะต้องจด ภาษีมูลค่าเพิ่มทันที นะฮะการแปลงเป็นธุรกิจที่มันลักษณะของการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วคุณจะขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มไว้ นะฮะถ้าเผื่อคุณแปลงภายใน3ปี คุณโดนเรียกภาษีย้อนกลับหมดเลย คุณต้องแปลงเลย3ปีนะฮะที่เป็นกิจการแวตแล้วคุณจะแปลงเป็นไม่มีแวต นะเช่นอพาร์ตเมนต์ นะอพาร์ตเมนต์ถ้าเผื่อคุณสร้างเป็น service apartment ตั้งแต่แรกคุณมีภาษีมูลค่าเพิ่ม นะอันนี้ก็เป็น tactic ตัวหนึ่งเขาก็จะขอคืนภาษีซื้อคืนทั้งหมด นะพอถึง3ปีแล้วคุณก็แปลงเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีการเช่า การเช่าที่มีสัญญามีกรรมสิทธิ์ในส่วนของผู้เช่า อันนี้ก็คือจะ ได้รับการยกเว้นแวต ได้รับนะฮะได้รับเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็คุณไม่ต้องคืนภาษีซื้อต้องหลังจาก3ปีเท่านั้นนะครับ โอเคผมไปเร็วนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเวลามันตามผมมาติดๆเลย นะฮะ เพราะงั้นการวางแผนโครงสร้างภาษีเนี่ยโครงสร้างผู้ถือหุ้นคือสำคัญ นะแต่ว่าคุณต้องเป็นญาติพี่น้องกันในการเอาญาติพี่น้องที่ไม่มีรายได้มา เวลาจ่ายปันผลเนี่ยนะครับภาษีที่คุณเสียไปวันนี้ผมตีซะ 20% เป็น 28% นะฮะ คุณสามารถเอามาขอคืนแล้วกลับมาสู่ในการคำนวณภาษีบุคคลธรรมดาได้ทั้งหมดถ้าเกิดคุณคำนวณแล้วมันไม่เกิน 28% คุณได้คืนนะครับ อันที่สองเอกสารประกอบการกู้ยืมนะฮะเอกสารหลักฐานการกู้เนี่ยถ้าเผื่อคุณทำเป็นสัญญากู้คุณต้องติดอากรพันละบาท แต่ถ้าเผื่อคุณทำเป็นเอกสารก็คือ ตัวสัญญาใช้เงินคุณติด3บาทไม่ว่าจำนวนเงินนั้นจะเป็นเท่าไหร่เป็นร้อยล้านพันล้านคุณก็ติดแค่3บาท นะครับแล้วก็การทำสัญญาจ้างเหมือนกันถ้าเผื่อเราทำสัญญาจ้างทำของติดอากร นะพันละบาทเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นใบเสนอราคาที่เซ็นฝ่ายเดียวเซ็นฝ่ายเดียวนะเซ็นสองฝ่ายก็ไม่ได้นะฮะเซ็นสองฝ่ายกรมสรรพากรตีแล้วว่าเป็นสัญญา นะฮะเพราะงั้นตัวนี้คุณเซ็นฝ่ายเดียวไม่ต้องติดอากร นะครับต้องขออนุญาตนิดนึงเวลาหมดจริงๆนะฮะ อันนี้จริงๆมีหลายเรื่องที่จะพูดให้ฟังแต่เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเขาถีบผมขึ้นมาก็จะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะฮะวันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้ฮะเลยไป